คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องที่จะทำให้คุณรวย เตรียมพร้อมจะรวยในงวดใหม่กันหรือยังคะ สำหรับคลิปนี้มีเลขเด็ดสำนักดัง แอดใต้ฟ้า และแอดสุย พร้อมสถิติย้อนหลัง ถ้าพร้อมจะรวยกันแล้ว ก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากข้อมูลเลขแม่นๆจากแอดใต้ฟ้านะคะ สถิติย้อนหลัง 3 งวด 16 กันยายนให้ 21 ออก 12 เข้าบนฟ้านะคะ 1 ตุลาคมให้ 02 ออก 02 ขึ้นบนฟ้าค่ะ 16 ตุลาคมให้ 64 ออก 46 ขึ้นบนอีกแล้วนะคะ เข้าต่อเนื่องมา 3 งวดบนฟ้าเลยค่ะ งวด 1 พฤศจิกายนนี้จะเข้าบนฟ้าอีกไหมนะ และสำหรับงวดนี้ 1 พฤศจิกายน 2566 แอดใต้ฟ้าให้มาแล้วนะคะ ให้เด่น 0 รูด 0 มี 2 ตัวก็คือ 03 04 05 07 และ 08 นะคะ มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดของแอดใต้ฟ้าจะเข้าอีกเดินดีเป็นงวดที่ 4 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันด้วยข้อมูลตัวเลขของแอดสุยนะคะ สถิติย้อนหลัง 12 งวด 2 พฤษภาคมให้ 19 ออก 19 ขึ้นบนค่ะ 16 พฤษภาคมให้ 03 ออก 03 เข้าบนฟ้านะ 1 มิถุนายน หลุดนะคะ 16 มิถุนายนให้ 27 ออก 27 เข้าบนค่ะ 1 กรกฎาคมให้ 05 เข้า 05 บนฟ้านะคะ 16 กรกฎาคมให้ 30 เข้า 30 บนฟ้าค่ะ 31 กรกฎาคมให้ 35 ออก 35 ขึ้นบนฟ้านะคะ 16 สิงหาคม หลุดค่ะ 1 กันยายนให้ 12 ออก 12 เข้าบนฟ้าค่ะ 16 กันยายนให้ 78 ออก 78 ขึ้นบนนะคะ 1 ตุลาคม หลุดนะคะ และล่าสุดงวดที่ผ่านมา 16 ตุลาคม 2566 ก็หลุดเหมือนกันนะคะ เลขก็มีเข้ามีหลุดกันเป็นธรรมดานะคะ สรุปสถิติแอดสุย 12 งวด เข้า 8 งวด หลุดแค่ 4 งวดนะคะ มาดูข้อมูลงวดนี้กันดีกว่าค่ะ แอดสุยให้มาแล้วนะคะ 1 พฤศจิกายน 2566 ให้ 2 ตัว 13 16 18 36 38 และ 68 ขอให้กลับมาทำผลงานได้เฮงๆ ปังๆ ในงวดนี้นะคะ ติดตามและเป็นกำลังใจให้แอดสุยอยู่นะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ